ข้อ เจ็ด ความรู้ของป หกนั่นแหละเอาอยู่ มันจะไม่เหมือนกับชุดที่สองนะที่มันมีตัวแปรนะมันที่มีแต่ตัวเลขอย่างเดียวนะ ครูจะเขียนเป็นแนวนอนนะ อันนี้ครูคิดเป็นตัวที่หนึ่ง โอเคครูจะเปลี่ยนทีละส่วน แต่ครูจะไปคิดตรงอื่นก่อนแล้วครูเอาตัวเลขที่เปลี่ยนมามาไว้ตำแหน่งเขา ดังนั้นตำแหน่งแรกที่ครูจะคิดคือตำแหน่งตรงนี้ ฉะนั้นตรงอื่นมันจะตัวเลขเหมือนเดิมก็คือหนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบหนึ่งแล้วก็ส่วนโอเคครูจะคิดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวครูคิดข้างล่างได้อะไรมาเดี๋ยวครูจะมาแปะแบบนี้ ฉะนั้นหนึ่งบวกเศษสามส่วนสี่เนี่ยเอาแบบมาตรฐานแล้วกัน ครูไปคิดมานะหนึ่งบวกเศษสามส่วนสี่ถามว่าถ้าคิดเจอเงี้ยคิดไม่ยากหรอกถ้าเจอจำนวนหนึ่งเป็นเศษส่วนอีกจำนวนหนึ่งเป็นจำนวนเต็มเขียนจำนวนเต็มให้มันเป็นเศษส่วนซะ แล้วการบวกลบเศษส่วนส่วนต้องเท่ากันก็คูณสี่ ชุดนี้คูณสี่ก็จะกลายเป็นสี่ส่วนสี่มันก็จะกลายเป็นเจ็ดส่วนสี่ โอเคอันนี้ก็จะกลายเป็นเศษเจ็ดส่วนสี่ โอเค อ่ะทีนี้ เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนตำแหน่งนี้ ฉะนั้น ตรงนี้จะเหมือนเดิม นี่จะเหมือนเดิม อ่ะ หนึ่งส่วนด้วยเจ็ดส่วนสี่อันนี้เขาเรียกว่าเศษส่วนซ้อนแต่เศษส่วนซ้อนเนี่ย เศษส่วนมันคือการหาร ตัวข้างบนคือตัวตั้ง ตัวข้างล่างคือตัวหาร เนี่ย เศษส่วนมันคือการหารเศษส่วนซ้อนมันก็คือข้างบน มันก็คือตัวตั้งตัวเศษส่วนข้างล่างก็คือตัวหารแล้วก็ความรู้เรื่องเศษส่วนก็คือ ตัวตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนออกมาเป็นสี่ส่วนเจ็ดเนี่ยตำแหน่งที่ครูวงได้หมดแล้วสี่ส่วนเจ็ด ตัวที่คิดต่อมาก็ต้องเป็นคู่นี้ โอเค นะคือสังเกตดูเนี่ย <coughs> เวลาคิดเลขอ่ะเราจะคิดแค่ทีละสองจำนวน แล้วเราจะคิดจากไอ้ตำแหน่งที่มันเป็นสองจำนวนเห็นเห็นน่ะ อย่างเงี้ยอยู่ล่างสุดเนี่ยอ๋อเลขหนึ่งกับสามสี่นี่ไงคู่นี้ แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ต้องเปลี่ยนถูกไหมเปลี่ยนไปคิดมาได้เลขอะไรเดี๋ยวตำแหน่งเฉพาะตำแหน่งของเขาก็เปลี่ยนไป ตำแหน่งสังเกตดูอะ อะไรที่เหมือนเดิมเป็นสีฟ้าถูกปะอะไรที่เปลี่ยนไปก็เป็นเปลี่ยนคิดอะไรออกมาก็เปลี่ยนสีนั้นน่ะ โอเครู้ตัวข้างหลังเสร็จปุ๊บข้างหลังเอ่อเราจะเหลือตัวที่เราอยู่เฉยๆก็คือตัวเลขนี้ หนึ่งลบสี่ส่วนเจ็ดก็ไปคิดมา ข้อนี้ไม่ใช่ข้อยาก ครูจะเรียกว่าข้อมาราธอนแล้วกัน คิดเยอะมาก เนี่ยหนึ่งลบสี่ส่วนเจ็ดก็ไปตั้งเอาหนึ่งลบด้วยสี่ส่วนเจ็ดก็เหมือนเดิมอ่ะ เฮ้ยอันนี้เป็นเศษส่วนอันนี้ไม่ใช่เศษส่วนทำไง ก็แปลงร่างให้มันเป็นเศษส่วนซะปึ๊บก็ง่ายส่วนต้องเท่ากันเอาเจ็ดไปคูณข้างหน้าก็กลายเป็นเจ็ด ส่วนเจ็ด เจ็ดลบสี่ก็กลายเป็นสามส่วนเจ็ดฉะนั้นตรงนี้ไปคิดมาแล้วก็เป็นสามส่วนเจ็ด โอเค แล้วสุดท้ายก็เป็นการคิดตัวตัวนี้แหละ มันคือเศษส่วนซ้อนนั่นคือการหารตัวข้างบนคือตัวตั้งตัวข้างล่างคือตัวหาร แล้วก็เป็นการคิด เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแล้วพอคูณกันเสร็จปุ๊บก็ออกมาเป็น เจ็ดส่วนสาม ตัวที่หนึ่งก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ย เจ็ดส่วนสาม อ่ะทีนี้ไอชุดข้างหลัง อ่า โอเคฉะนั้นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นการหาจำนวนสองจำนวนที่มันมาคิดกันเนี่ยมันก็คืออยู่ อยู่มุมล่างสุดตรงนี้แหละ ฉะนั้นมันก็คือเศษส่วนซ้อนถูกป่ะเศษส่วนซ้อนก็คือเรื่องของการหารเศษข้างบนคือตัวตั้ง ส่วนข้างล่างคือตัวหาร แล้วก็เป็นเรื่องของการหารเศษส่วนก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน แล้วก็คูณกันก็จะกลายเป็นเศษสองส่วนสาม โอเคตำแหน่งนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะเอ่ออันไหนที่ไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยครูก็เขียนลอกไปก่อนหนึ่งแล้วก็หนึ่งบวก หนึ่ง แล้วก็หนึ่งลบโอเค ตำแหน่งตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น เลขที่เราคิดมาก็คือเศษสองส่วนสาม อ่าต่อมาก็จะคิดคู่นี้ถูกไหม ถ้าคิดคู่นี้ตำแหน่งที่ครูไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย ครูก็ลอกไปก่อน เนี่ยแล้วตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้ไปคิดอะไรมาเดี๋ยวค่อยมาแปะเอาไว้ อ่ะอันนี้ก็เป็น หนึ่งลบด้วยสองส่วนสามถ้ามันเป็นการบวกลบเศษส่วนตัวนี้เป็นจำนวนเต็มเราก็ เขียนให้เป็นเศษส่วนซะแล้วส่วนต้องเท่ากันก็เอาสามไปคูณทั้งเศษและส่วนของตัวข้างหน้าก็เป็นสาม ส่วนสามลบด้วยสองส่วนสามออกมาเป็นสามลบสองก็เป็นหนึ่งส่วนสาม ตำแหน่งได้แล้วคือเศษหนึ่งส่วนสาม แล้วเราก็คิดอันนี้ <coughs> ตัวที่ เราไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ลอกไปก่อน นี่ตัวนี้ตรงคิดตรงนี้ถูกไหม โอเค แล้วนี่คือเศษส่วนซ้อน เศษส่วนซ้อนคือการหารตัวข้างบนคือตัวตั้ง ตัวข้างล่างคือตัวหาร ตัวตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนออกมาเป็นสามส่วนหนึ่งก็คือสาม โอเคตำแหน่งคือสาม แล้วสุดท้ายในตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้ว <coughs> คือไม่ใช่เศษส่วนแล้วก็คิดปกติเลยอ่ะก็กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ โอเคข้างหลังนี้ได้แล้วมันคือเศษหนึ่งส่วนสี่ เอ่อลักษณะนี้ครูเรียกว่าข้อสอบ มาราธอน คือมันคิดหลายขั้นตอนมากแล้วข้อสอบประเภทนี้คือต้องการการคิดที่เป็นระเบียบ เพราะถ้าไม่เป็นระเบียบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหาคือไอ้ตัวที่เลขคิดมันอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนอะไรยังไง ทีนี้โจทย์ของเราเนี่ยเราก็เปลี่ยนไปแล้วในแต่ละตำแหน่งนะหมายหมายถึงว่าค่าของหนึ่งยังเป็นหนึ่งอยู่เหมือนเดิม เศษส่วนก้อนนี้ทั้งก้อน มันคือเจ็ดส่วนสามเศษส่วนนี้ทั้งก้อนคือหนึ่งส่วนสี่มันก็เป็นเรื่องของการบวกลบเศษส่วน อย่างที่บอกมันมีเศษส่วนถูกปะข้างหน้าเป็นจำนวนเต็มก็ทำให้มันเป็นเศษส่วนซะแล้วพอเราดูเสร็จปุ๊บคอรนอของสามกับสี่มันคือสิบสอง ส่วนต้องเป็นสิบสอง อันนี้ก็ต้องคูณสิบสอง อันนี้ส่วนต้องเป็นสิบสองก็ต้องคูณสี่ อันนี้ส่วนเป็นสิบสองต้องคูณสาม มันเป็นเรื่องของบวกลบเศษส่วนแล้วสิบสองส่วนสิบสองบวกยี่สิบแปดส่วนสิบสอง ลบด้วยสามส่วนสิบสอง สองตรงนี้บวกกันก็กลายเป็นสี่สิบ สี่สิบลบสามเหลือสามสิบเจ็ดส่วนสิบสอง เศษเกินไม่เอา ทำให้เป็นจำนวนคะ เอาสิบสองคือไม่หาร สิบสอง สาม สามสิบหก เหลือเศษหนึ่งแล้วก็ส่วนสิบสองโอเค